อันนี้ขอถามเป็นความรู้หน่อยค่ะ คือขับรถมาเที่ยวขอนแก่นแล้วเราซื้อไส้กรอกอีสานแล้วแม่ค้าถามเราว่าใส่น้ำจิ้มไหมคะ ด้วยความงงๆของเราเราก็เออใส่มาเลย <laughs> คือไส้กรอกมันอร่อยเข้มข้นอยู่แล้วแต่ผสมน้ำจิ้มเข้าไปอีก มันอาจจะไม่ชินอ่ะหรือว่าถ้ากินอย่างนี้จริงๆพรุ่งนี้จะไปลองใหม่จะกินจนกว่าจะชิน เริ่มต้นวันกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เราขับรถจากเชียงใหม่ไปขอนแก่นนะคะ ตื่นเช้ามาเพิ่งค้นพบว่าใต้ที่พักที่เรานอนอยู่มันมีเต่าแบบนี้ด้วย คือเมื่อคืนมาถึงก็มืดตกลงไปเจอเต่ากัดขาก็คือไม่รู้ตัวอะไรเลย พื้นที่ฟาร์มตรงนี้เขามีกิจกรรมบ่อยมากๆนะคะ เป็นคล้ายๆ workshop space ซึ่งเช้านี้โชคดีมากๆที่เป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับเด็กนะคะ เป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการเรียนรู้เรื่องเสียงและเครื่องดนตรีอะไรต่างๆ ใช้เสียง healing ต่างๆ ตื่นเช้ามาวัยรุ่น Gen Alpha ถือโทรศัพท์ที่มี accessory ของเขา พร้อมจะเรียนแล้วนะ ติ้งตองติ้งตองเขาเรียนรู้เรื่องเครื่องดนตรีหลากหลายชนิดค่ะ รวมถึงการออกกำลังกายกับเพื่อนๆด้วย เหมือนซานจะเด็กสุดในคลาสแล้วนะคะ แต่ว่าก็นั่งเรียนกับพี่ๆได้ครบชั่วโมงเลยนะ หลังจากเวิร์กช็อปเรื่องเสียงนะคะ เขาก็ได้ทำป้ายร่วมกันกับพี่ๆคนอื่นๆซานวาดผีเสื้อเยอะแยะเลย กิจกรรมที่พี่ลาฟาร์มมีเยอะมากๆค่ะ เอามีม้ามาโชว์ตัวอีก อะไรก็เกิดขึ้นได้ในฟาร์มแห่งนี้ ส่วนคุณกิตติสงสัยอยากจะมีลูกชายซนไปด้วยกันแล้วนะคะ พยายามเอาลูกไปคะยั้นคะยอจะให้ลูกขี่ม้า แต่ยังไงเอ่ยมุมนี้ต่างหากที่เป็นมุมที่ซันซานสนใจซันซานวาดรูปและร้อยลูกปัดได้อีกเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะ นี่คือคุณตั้มเจ้าของพีลาฟาร์มมาถ่ายรูปกับซันซานแล้วก็คุณกิตินี่สนใจเรื่องการทำฟาร์มมาก เจ้าของฟาร์มเมาส์มอยให้ฟังว่าเลี้ยงหมูคือ คุณกิติอยากเลี้ยงหมูเออกูจะไม่เลิกทำ NOUV แบนเด็ดขาดเพราะว่าถ้าบ้านในฝันของคุณกิติที่เป็นแบบนี้นั้น ดิฉันอาจจะต้องใส่เสื้อคลุมกันแดดไปตลอดชีวิตสภาพแดดร้อนมาก จะต้องใช้ชีวิตท่ามกลางแสงแดดอย่างไรอะ <laughs> ถ้ามีเวลามากกว่านี้ซานซานน่าจะอยู่ในฟาร์มได้อีกเป็นวันเลยค่ะ แต่ว่าเราต้องรีบออกเดินทางแล้วเพราะว่ากลัวว่าจะค่ำก่อนนะคะ เราออกเดินทางจากเพชรบูรณ์ปลายทางไปที่ขอนแก่น และนี่คือการค้นพบของเราว่าถนนเส้นนี้สวยมากๆค่ะ หลายมุมนะเป็นภูเขาขึ้นลงโค้งสวยงามสุดๆซานซานก็เริ่มตุนขนมค่ะ คือทริปนี้เราจะไม่ค่อยห้ามซานซานว่ากินนู่นกินนี่นะ ขอแค่มันเป็นที่ปลอดภัยก็เพียงพอแล้วนะคะ เขาจะได้อารมณ์ดีตลอดทริปนะ อารมณ์ดีจนหลับอะเอางี้จุดนี้นะคะ กินหลับกินหลับตื่นมา ดูวิวถนนแต่ละเส้นสิทุกคนมันเพลินมากๆ เพลินจนหลง <laughs> เราหลงช่วงภูม่านนะคะ ด้วยความที่รีบด้วยอะไรด้วยคือขับรถวนไปวนมาเข้าออกซอยอะไรประมาณเนี้ย น่าจะเข้าเขตขอนแก่นแล้ว ต้นไม้ตรงนี้ประทับใจมากใครเป็นคนตัดคือขอชื่นชมนะ แล้วป้ายนี้ดิฉันก็คือยิ้มออกมาน้ำตาจะไหลมา <laughs> มาถึงขอนแก่นแล้วการเดินทางอันยาวนานของเราจะสิ้นสุดแล้วลูก เห็นไดโนเสาร์ก็คือใจซื้อแล้วน่าจะเข้าใกล้เมืองแล้วสิ แต่อะไรรู้ไหมคุณกิติบอกว่า หรือว่าเราจะขับไปบึงกาฬดีโอ้โห กว่ากูจะมาถึงขอนแก่น ยังจะไม่ได้นอนดีๆอีกเหรอเนี่ยเส้นทางขอนแก่นบึงกาฬมีใครเคยไปแล้วบ้างก็น่าตอนนี้ของดิฉันคือช็อกช็อก ลมจะจับคุณกิติต้องหาน้ำตาลมาเติมให้ด่วน แต่เราเกลี้ยกล่อมกันแล้วว่า เราจะอยู่ขอนแก่นประมาณสัก3วันก่อนที่รัก กูไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้นั่งรถจนแบบโอ๊ยหรือว่าเราแก่วะเออเรานอนพักปุ๊บเราก็ตื่นมานะคะ ไปเดินถนนคนเดินใกล้ๆที่พักก่อนตำนานแพนเค้กหน้าโรงเรียนเออ เวลาเราเลิกเรียนมันจะมีร้านแพนเค้กแบบเนี้ยตอนเด็กๆอ่ะซึ่งซาซาเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนะคะ และเขาประทับใจมากมี FC มาทักทาย เจอเราก็ทักได้นะคะ และยิ่งถ้าใส่เสื้อคลุมกันแดดเราเนี่ยยิ่งต้องทักนะคะ เราจะได้มอบเสื้อคลุมกันแดดเพิ่มอีกหนึ่งตัว เป็นแคมเปญ No UV สวัสดีปีใหม่นะ หรือบางคนอาจจะได้เป็นอั่งเปาซองแดงด้วยนะคะ ใกล้ตรุษจีนแล้วช่วงนี้เดี๋ยวไปอ้อนคุณกิติซาซาคือกินม่วนกินจอยมาก ขอนแก่นอร่อยทุกอย่างซาซา confirm แล้วนี่คือโมจิครีมชีสผลไม้ นี่เป็นครั้งแรกของบีมที่จะได้ลองกินนะ คือมันเห็นฮิตกันมานานมากแล้ว ยังไม่ได้กินสักที ทุก 10 เมตรที่บีมเดินมันจะมีคนทักบีมแล้วก็คุณกิติแล้วก็ซันซานเยอะมากเลยนะคะบีมเริ่มรู้สึกตื่นเต้นแล้ว2 ปีที่แล้วที่มายังไม่มีคนทักเยอะขนาดแล้วแรงบันดาลใจจากรถขนอ้อย คุณกิติคืออยากกินน้ำอ้อยคั้นสดอี้เพราะเห็นรถขนอ้อยตั้งแต่ชัยภูมิถึงขอนแก่น ส่วนบีมก็อย่างที่ว่ายังงงกับไส้กรอกอีสานกับน้ำจิ้มอยู่ ว่ามันเป็น combination แบบใด แต่มันเหมือนจะอร่อยนะ แต่ว่าเราไม่ชินไง หรือกินแบบเนี้ยทุกวันอะเออเดี๋ยวจะไปหากินระหว่างที่อยู่ทริปนี้ ส่วนโมจิครีมชีสผลไม้บีมว่ามันก็อร่อยนะ มันหอมๆนมๆมันๆ แต่ว่าไม่คิดว่าจะกินอีก เพราะว่ามันอ้วนมาก มันเต็มไปด้วยแคลอรี่ที่สูงสุดๆ ส่วนคุณกิติวันนี้ยังไม่ได้เสื้อผ้าพื้นเมืองนะคะ เขาเดินเร็วมาก เดินกลับบ้านเร็วมาก ประหนึ่งว่าเขาจะนอนไม่หลับคืนนี้เพราะเขายังไม่ได้เสื้อผ้างานโอท็อปอะไรเลย มีใครแนะนำได้นะคะ แหล่งที่ซื้ออยู่ตรงไหน